เห็นว่าที่ไทยเนี่ยมีที่พะเยานะแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยทุ่มเงิน10
ครับ
ล้านบาท
ว้าว
ดัดแปลงขบวนรถแห่ประกาศชัยชนะนะครับ
อ่า
พี่คนนี้ชื่อคุณก้องเกียรติอินทรีสังวรนะครับเป็นเสี่ยหนุ่มเจ้าของกิจการเกษตรบ่อทองพืชไร่ตำบลบ้านมางที่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับเป็นแน่นอนเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลก็บอกว่ารอคอยมานาน30 ปีนะครับ นำรถบรรทุกพ่วง3คันแล้วก็งบ10 ล้านบาทเพ้นสีเป็นสัญลักษณ์ของทีมลิเวอร์พูลเพื่อฉลองแชมป์นะครับ
เฮ้ยโอ้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลเต็มเลย
เพียบเลย
<laughs> คือไม่ใช่แค่รถนะคนด้วย
คือมันเป็นช่วงที่ผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเอาพี่ก็เชียร์ลิเวอร์พูลด้วยเหรอครับ <laughs> คือแบบไม่เคยเห็นเขาโพสต์มาก่อนอ๋อเราก็เพิ่งรู้ว่าพี่เขาเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วนี่พี่ก้องเกียรติก็บอกนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นแชมป์แน่นอนแล้วนะแล้วก็ ความจริงเนี่ยอยากฉลองใหญ่กว่านี้ด้วยแต่ว่ามันติดอะไรรู้ไหม
ติดเลยฮะ
พรกฉุกเฉิน <laughs> ติดพรกฉุกเฉินก็เลยทำให้เอาแค่นี้ก่อนเอาให้มันพอเหมาะพอเจาะแค่นี้แล้วก็บอกว่ารถบรรทุกพ่วง3คันเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่จะเพ้นเป็นสัญลักษณ์ของทีมหงส์แดงเพราะว่าความชื่นชอบของทีมฟุตบอลที่มีมาตั้งแต่เด็กนะครับเราก็มั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ได้แน่นอนแล้วก็ล่าสุดด้วยสถิติก็คือขาดแล้วเป็นแชมป์แล้ว
ครับผม
คุณผู้ชมครับชวนคุณผู้ชมติดตามข่าวสารองค์ความรู้และบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจชวนคุณผู้ชมทุกคนนะครับกดปุ่ม Subscribe เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่สำคัญจากทีม Workpoint News และรายการ Workpoint Today ครับ